เข้าไปในเมืองถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้นำทีมงานครับ
จะเจอองค์นาเรื่องสันหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ้าวพี่เมือง
นั่งทำอะไรอยู่อีพึง
ฉันกำลังรอการกลับมาของพี่โพอยู่จ้ะ ตอนนี้พี่โพเข้าไปในเมือง
ร้องเพลงเลยดีกว่าไหม
เมื่อกี้ออกมาหนูไม่มีคนเลยนะพี่เซฟเนี่ยพอพี่เซฟมาเขามารอพี่เซฟแล้ว
ใช่ รอชมพระเอกตัวตึงแห่งบ้านเมืองสิงห์ใช่ไหมล่ะ
<laughs> เราอย่าไปบอกเขาสิ
ตัวตึงหรือเสื้อตึง
ปวดหลัง
ตอนนี้ฉันกำลังรอการกลับมาของพี่โพอยู่ พี่โพน่ะเข้าไปในเมือง บอกว่าจะไปตามองค์นารังสรรค์
พี่เจอไอ้โผล่มาแล้ว
พี่เจอพี่โพแล้วเหรอจ๊ะ
เข้าไปถึงในพระราชวังชั้นใน ได้พบเจอองค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์ ตอนนี้ไอ้โผล่ไม่กลับมาแล้วล่ะ
พี่โพไม่กลับมาแล้วแสดงว่าที่พี่มาวันนี้พี่จะมารับลำพึงหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ใช่ ไอ้โพน่ะรอมึงอยู่ในเมือง องค์ณรังสรรค์ พร้อมด้วยองค์ชัยสิทธิ์ สั่งให้กูมารับมึง เข้าไปแต่งงานกับองค์ราชบุตรณรังสรรค์ภายในเมือง
ฉันดีใจจังเลยจ้ะพี่ฉันรอคอยวันนี้มานานแล้วเราไปกันเลยหรือเปล่าจ๊ะ
ไป เดี๋ยวกูจะดูข้างหลังให้มึงเอง
งั้นฉันไปเลยนะ
เสลี่ยงเงินเสลี่ยงทองไม่มีหรอกนะมึงต้องเดินเข้าไปเองนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่
ไป
เจ้าเมืองทำตามคำสั่งขององค์ชัยสิทธิ์ เร่งนำ ลำพึงเข้าสู่ภายในเมืองเพื่อสังหาร เอาหัวมาเป็นขันหมากเพื่อแต่งงานกับ อุไลวัน
ดีใจจังเลยจะได้ไปอยู่ในเมืองแล้ว
และแล้ว
ตกใจหมดเลยพี่เมือง
มึงเป็นไรพึง
ฉันตกใจอะสิ
วิทย์ไว้ในป่าเดี๋ยวก็สิงสาราสัตว์ได้ร้ายก็เข้ามาทำร้ายมึงเอาหรอก
ขอบใจนะจ๊ะพี่
ไปเดินต่อไป
จ้ะ
ชมกันต่อไปครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไง นะฮะจากในท้องเรื่อง สะใภ้เถื่อน นะครับบทบาทของน้องแนท พร้อมด้วย พระเอกผู้นำทีมงานครับ ครั้งที่สองครับ
เออ พี่เมือง เออฉันฉันเดินมาไกลแล้วอะจ้ะพี่
เป็นไร
ฉันปวดขาตอนเนี้ย
ปวดขาเหรอ
ฉันท้องใกล้จะ
มึงทนอีกหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ฉันท้องใกล้จะคลอดแล้วฉันเดินไม่ไหวแล้วจ้ะพี่
ฮะ นี่มึงท้องด้วยเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้น
ฉันขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ
นี่มันก็มืดแล้ว ถ้าเดินต่อไป มันอาจจะมีอันตราย แถมยังมึงมีเด็กในท้อง เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคืนนี้ นอนเสียตรงนี้ ใต้ร่มไม้ใหญ่ มึงนอนซะให้เต็มตา พักผ่อนให้พึง
ฉันขอนอนพักก่อนนะจ๊ะพี่
มึงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น กูจะคอยเป็นเวรยาม ดูแลความปลอดภัยของมึง นอนซะนะมึง การหลับตาของมึงครั้งนี้ มึงอาจจะหลับตาเป็นครั้งสุดท้าย คงไม่ได้ตื่นลืมตาขึ้นมาอีกแล้ว พึงเอ้ย มึงคงไม่รู้ใช่ไหมว่า ว่ากูมารับมึง เข้าไปในเมือง แต่กูกำลังจะตัดหัวมึง เพื่อเป็นคำประสงค์ขององค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์ ชีวิตของมึงในบุญมีแต่กำบัง ตกต้องเป็นเมียขององค์ราชบุตรณลังสรรค์ แทนที่จะได้เป็นมเหสีเทียบพระที่ แต่กลับกลาย ต้องมาตายอยู่กลางป่าลึกแห่งนี้ ไม่มีใครเข้าใจมึงนอกจากกู แต่ถ้ากูไอ้เมืองไม่ทำ ก็คงไม่ได้ เพราะหัวของมึงมันสำคัญนัก กู ต้องเอาหัวของมึงไปเป็นขันหมากเอก เพื่อความรักของกูจะได้ประสบความสำเร็จ กูไอ้เมืองจะได้แต่งงานกับองค์หญิงอุไรวัน พึงเอ้ย มึงคงต้องสิ้นบุญณเวลานี้ อโหสิให้กูด้วยนะไอ้พึง
อริยสงสาร เจ้าเมืองต้องหลั่งน้ำตา เขาจะทำได้หรือเปล่า เพื่อนำหัวลำพึงนั้นไปเป็นขันหมากเอกให้กับองค์ชัยสิทธิ์บทบาทของเอกภพนพรัตน์หรือว่าเซฟเมืองสิงห์น้องแนทณัฐคุณครับ
เงื้อดาบ กระชับมัน ขวัญเมือง ต้องมา รับเรื่อง หลายๆพระองค์สั่งเรา นี่เอาเฝ้าทำร้าย ชัยสิทธิ์ สั่งเรา ให้เฝ้าทำร้าย นี่มึงโชคร้ายจริงหรอ ไม่มัวร้องไห้ ไม้ตัดหัว เพราะมึงพันผัว ในพึง ไม่มัวร้องไห้ กูหมายตัดหัว เพราะความรัก พันผัว ในพึง ด้วยใจระทึก นึกไม่ถึง หัวใจ เมืองจึง จดจ่อ จะแต่งกับองค์หญิง อุไรวัน ความฝันนทิวาส จะเป็นเพชรฆาต ตัดคอ
แล้วแล้ว ลำพึง ลืมตามาเห็น เจ้าเมืองนั้นกำลังเงื้อดาบสุดแขน เพื่อจะบั่นคอรำพึง ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ
พี่เมือง
ชมมาต่อไปครับ
มึงตื่นขึ้นมาทำไม
ร้องเวทไว้ ใจหายวับ เมื่อเขา เงื้อดาบจะฆ่า น้องผิดสิ่งไหน ใหญ่แล้วนะ จึงคิดเห็นค่า เลยหนอ ต้องตั้งท้อง ร้องควร ใจเอ่ย ก็จวนจะขาด ขอโทษสวรรค์ วันสวัสดิ์เป็นเพชรฆาตสุดจะขอ จะยอมเป็นผี หากนี้ไม่พ้น ขอเพียงเหตุผล มีพอ พี่เมือง
พึ่ง
พี่จะทำ แบบนี้เพราะอะไร
ถ้าเจ้า เหตุผล คน อย่างพี่ มึงก็ต้อง เป็นผี มีภัย ยอมเป็นคนใจดำ ต้องทำให้ได้ เมื่อฟัง คำไข่ เอ่ยขอ ถ้าผม นะค่าหนึ่ง พึงสนอง แต่ถ้าตายถึงสอง ละไม่สม ขออยู่เคียงข้างไม่ห่างตาคม ขออยู่เคียงข้างไม่ห่างตาคม น้อมคำนับ กราบก้ม เกิดก่อน นัทพี่ข้า แม่ตาคม อยากคว้า แก้ปม เชือกปอ
น้ำตาผู้ชายต้องไหลอาบแก้ม เขาทำไมถึงทำไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรชมต่อไปครับ
พี่เมือง พี่เงื้อดาบจะฆ่าฉัน ฉันทำสิ่งใดผิดเหรอจ๊ะพี่
ตอนแรกกูจะฆ่ามึง แต่ณเวลานี้กูเปลี่ยนใจ เหตุผลของกูน่ะเหรอ กูได้รับคำสั่งจากพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ กูได้รับภารกิจให้มากำจัดมึงละพึง เพราะอะไรรู้ไหม มึงเป็นแค่ลำพึงสาวไพหมู่บ้านวังน้ำพึ่ง ไม่เหมาะสม ที่จะเป็นราณีเทียบประเทศกับพระองค์ท่านณลังสรรค์ พระองค์ท่านชัยสิทธิ์รู้เข้า มอบหมายให้กูไอ้เมือง มาตัดหัวมึงไง แต่กูทำไม่ได้ จะข่มใจตัดหัวมึง ถ้าซึ่งมีเพียงคนเดียวคือหัวของมึงไม่ใช่ แต่มึงมีเด็กในท้องที่เป็นสายเลือดขององค์ราชบุตรณลังสรรค์ เด็กคนที่อยู่ในท้องมึง อาจมีอนาคตในภายภาคหน้าอาจจะช่วยเหลือบ้านเมืองได้ แต่ณเวลานี้ถ้ากูปล่อยตัวมึงไป มึงจะให้ทหารภายในเมืองเห็นไม่ได้ อีพึงเอ้ยมึงก็เหมือนน้องกูคนหนึ่ง ถ้ามีโอกาสภายภาคหน้ามึงย้อนรอยถอยหลังเข้ามาในเมือง เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะคลี่คลายความผิดครั้งนี้กูไอ้เมืองขอเป็นคนรับผิดไม่เพียงผู้เดียว
พี่เมือง
มึงไปซะ
ฉันขอบคุณมากนะจ๊ะพี่
ดูแลตัวเองและเด็กในท้องให้ดี
ที่พี่ไม่ฆ่าฉันกับลูก ถ้าหากว่ามีโอกาส ฉันรำพึงจะกลับมาตอบแทนพี่
เดี๋ยวมึงกลับมาบวชให้กูแล้วกัน ไป
สำหรับวันนี้ฉันไปก่อนนะฉันขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะ
ไป เรารู้ ความผิดครั้งนี้ ไอ้เมืองจะต้องเป็นคนรับผิดไว้เอง ก่อนที่จะเข้าไปในเมือง ไปทูลกับพระองค์ท่านชัยสิทธิ์ จะกลับเข้าบ้าน ไปหาไอ้หมอน ไปสั่งเสียไอ้หมอนน้องสาวของเราก่อนดีกว่า
เจ้าเมืองข้าไม่ได้ครับ